สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับนะในเซิร์ฟ One Block นะซึ่งวันนี้เราจะมาชีวิตรอด100 วันที่ก็ไม่รู้วันไหนจะถึงวันเดี๋ยวนะแล้ว ตกไป สงสัยตาฝาดมั้ง เมื่อกี้มันมีใครตกลงไปหรือเปล่าเพื่อนเดี๋ยวเราตาฝาด
ตาฝาดตาฝาด ขยายบ้างหน่อย
เปิดคลิปมาก็กรี๊ดเลย
ไม่มีอะไรนะครับทุกคนอาการอ่อนแรง
โอ้ย
ไอ้ตองวางบล็อกใต้พื้นหน่อย
ได้ได้
เดี๋ยวเราขุดบล็อกต่อ
เหมือนจะไม่โดนนะเพื่อน
ใช่ไม่โดน
อะ
ขอบคุณที่กระโดดไปหยิบกล่องให้
อะไรวะ เอ้ยแป๊บนึงนะมันบอกเฟสว่ามีเฟสอะไรบ้าง
เอ้ยวางได้แล้ววางได้แล้ว เราวางได้แล้วตอง
เนี่ยเมื่อกี้มันขึ้นบอกอะเองเห็นปะ
เห็น
เอ้าแล้วทำไมเราตกอะ
เราทำโทษโทษ ลงมาแล้ว
โอ้โดนดูด
เองอาจจะดูของแล้วคุณตองเอง
อะไรวะ ระเบิดอะไรวะ
มันขุดเอง
เฮ้ยวัวเห็ดวัวเห็ดวัวเห็ด
มันขุดเองมันขุดเอง FK เลยปล่อยมันขุด
โอ้ยแต่เราลงไม่ได้
มันขุดเองขยายก่อนเลยต้องขยายก่อนเลย
โอ้ยไม่ได้ อ้าววัวเห็ดไปแล้ว ไม่นะเจ้าวัวนะ
มันขุดเองนั่นแหละเราไม่ได้ทำอะไรเลย มันหยุดแล้ว ก็แย่แล้ว หยุดแล้ว
ถ้าเจอบล็อกกระดูกอย่าเพิ่งขุดนะ
เราว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วที่เราจะวางตัวไอ้กล่องไว้ข้างๆวันบล็อกอะ
เฮ้ยวัวเห็ดวัวเห็ดวัวเห็ด แล้วนะแป๊บแป๊บ มีไม้ไหม
มีกล่อง โอ้ยอยากได้แล้ว ไอ้มันขุดเองต้อง มันขุดเอง
อะไรวะเนี่ย
มันขุดเองมันขุดเอง
เฮ้ยวัวเห็ดอย่าตกนะวัวเห็ดอย่าตกนะ อะไรตกก็ได้ที่ไม่ใช่วัวเห็ด
เราว่ามันขุดเอง
เออ กระดูกกระดูกกระดูก
เองกดถือที่ขุดไว้เว้ยมันขุดให้เว้ย
ทำไมมันขุดเองวะ ดี มีข้าวไหมเรา
ห้ามกดทุบบล็อกนะถ้า
ไอ้วัวเห็ด ยา
แม่นเหมือนกัน โชคดีนะ ได้ไง ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เราเดินมาปุ๊บเราเห็น creeper กำลัง ฮะ
ขออนุญาตนะครับ
แล้วคือพวกเราไม่เปิดวันกันเหรอ
มันเป็นวันที่89แปด
ถ้ามันเปิดมาวันที่89ถ้างั้นก็คิดซะว่า มันวันที่1แล้วกัน
เมื่อกี้ที่เราเกาะเราโดน
โอ้90
เก็บปี
นะพวกเราเพิ่งเล่นวันเดียวเองเหรอ
ต้องแล้วเราเพิ่งเล่นกันเดียว
วันเดียวที่ทำไมพวกเราขยายของขยายเกาะกันไวจังวะ โอ้เพื่อนมี chicken อยู่ โดน creeper ระเบิดไปเมื่อกี้
เราไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้เปิดเพจฟูเลยนะ
TNT โอเค วู้
เออ สุด
ทีนี้จะมี creeper ตัวไหนมาระเบิดก็ไม่กลัวแล้ว
เอา เฮ้ยเดี๋ยวเราเรียนรู้คำสั่งอันห้ามตีแป๊บ
เอ๊ะแล้วทำไมเรามีรั้วที่มันใช้เปิดปิดได้วะทั้งที่เราไม่เคยคราฟเลยนะ
เรามี
ตัวดูดของจริงๆด้วยเราอะ
เออเราไม่ว่ามันคือเนื้อเราตอนค้างไว้แล้วก็หายไปไหนไม่รู้มันดูดออกไปจากตัวเราเลย
ไอ้รั้วที่มันมาอยู่ในตัวเราอะนะ
ใช่เราค้ามาพร้อมกับรั้วใหญ่เรามีรั้วใหญ่อยู่รั้วเลย เอามาคืนเลย
มันเข้าได้ยังไงวะ เฮ้ยเราในที่สุดเราก็หิวแล้ว
เราไม่รู้สึก ใครก็ได้ช่วยบอก
วางให้แล้วไม่เอาเหรอ
ไหน
แต่ไอ้กล่องสองอันนี้มันคนละชื่อมันวางเชื่อมกันได้ไหมอะ ลองดูสิ
ไม่รู้อะ
โอเคเชื่อมกันได้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เองไม่รู้สึกขัดใจหน่อยเพื่อน
จะทำอะไร
วะ
อะไรวะ
เราว่าจะไปยืนบังให้เองวางบล็อกไม่ได้แต่เราลืมกดย่อ
เดี๋ยว อ้าว แล้วเดี๋ยวรู้หมด ต้นไม้โต
นี่คนเราขุดกันไปกี่บล็อกแล้วอะ
มือดูได้188
เฮ้ย แล้วทำไมมันมีรูอยู่ใต้วันบล็อกอะแล้วเราขุดแล้วทำไมอยู่ดีเราตกมันไม่ดูดเราขึ้นไปอะ
ดูเพื่อน โอ้ my god นี่มันไม้ โอ้เราว่าเราต้องขวานใหม่ ชีวิตเป็นฐานทุกคนจะโดนขึ้นมาตายหมด
หิวมีพี ทำไมเราอยู่แบบนี้เราไม่เข้าใจ
MVP โดน จบ โอ้ย skeleton เปิด
เฮ้ยเปลี่ยนเฟสแล้ว
ด้วย ลงไป อีเราเหรอ กองซอมบี้เกิด เตรียมดาบไว้พร้อม
ซอมบี้เกิดผมไม่สนครับ อย่าไปคงอย่าไปขี้ย
ต้องการโล่ ต้องการทาน
กำลังจะบอกเลยว่าปลอดภัย
อะไรปลอดภัยเอ่ย เอ็งบอกเลยอย่าล้อมได้ไหมเราอยากสู้กับมัน
โอ้ยงั้นนี่ก็มาขุดวันบล็อกคนเดียวแล้วกันเราไม่ช่วยขุดนะถ้าเองไม่ล้อมอ่ะ เองคิดว่าเอง PVP เป็นแล้วเรา PVP เป็นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ งั้นเราขอทำให้เป็น กำแพงไททันเอาไว้ฆ่าซอมบี้ได้ปะ นี่ไงหลอดอาหารเราลดแล้ว เจ้าในที่สุด
มันจะมีใครบ้าที่ไหนที่ดีใจกับการที่หลอดอาหารตัวเองลดนอกจากพวกเรา
ไม่รู้แต่ว่าเราก็ได้กินข้าวแล้ว โอ้อร่อยจริงๆ ไอตอนเองได้ถ่ายตะก้อนยังเนี่ย
ได้แล้ว
เลยเอาเองไม่เอามาครับฟอสอ่ะ
เออว่าลืม
สัตว์จ๋าทั้งหลายไอ้สัตว์ทำไมเราหายสัตว์เราหายไปไหนหมด
เราเชื่อทิ้งไว้บางตัว
อย่าเชื่อดิเชื่อทำไมมันไม่ตกโลก
ก็ตอนเราตีบล็อกแล้วมันวาร์ปขึ้นมา
โอ้ยมีตัวโดนเชือดขาครับ เราเลี้ยงแค่บัวก็ได้เราแกะ ไอ้ไม่มีคู่ โอ้ความเจริญ
ความเจริญ เย้ความเจริญ อ่ะ เอาทอดไปอันหนึ่ง เอาไว้ถือมือซ้าย และที่เหลือก็เอาไปปัก
เย้ ความเจริญ
ตอนตีซอมบี้อะตียากนั่นแหละ เอ้าไอ้นี่ เข้ามาใกล้เอง ผ่านไป
ความเจริญ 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 เราลืม ไอ้ตองเราขออุปกรณ์หินหน่อย
อะไรนะ
เราขอหินหน่อยได้ไหม
อยากคุยกับซอมบี้ก็จะบอก
เรา ใครก็ได้ช่วยเราเอาไปที
ความจริงเราอยากใช้ขวานนะแต่ว่า มันดีแบบกวาดอะ อะ เฮ้ยเปลี่ยนเฟสแล้วเย้ มันไปรู้อะ ไหนไหนไหน Please donate
มันไม่รีบ ได้
ไอหมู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  โอ้ย creeper ดีนะลุกทัน อย่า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 นะอย่านะ อย่านะอย่า เฮ้ยไปตีฝั่งนู้นบ้างดิรู้อยู่นะว่าเป็นตัวดูดของแต่ไม่ต้องดูด skeleton มา เอ้ยเราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่หรอ เป็น skeleton เหมือนกันนี่
อะไร
แป๊บนะ เราต้องอุดข้างบนด้วยวะพอตีแล้วมันกระเด็นขึ้นมา
ใช่
ตอนแรกเรากะว่าจะไม่อุดเพราะว่ามันจะได้โดนแดดเผาด้วย เอ้ยถ้างั้นเราก็แค่ทำ trapdoor ดิ
ก็ใช่ไง
เสียงอะไรอะ
เสียงตดเองหรือเปล่า
โอ้ยใครมันจะว่าตดแบบนั้นวะ อันนั้นเสียงกบบ้านใครวะ
ว่าอะไร
โอเค แต่ทำไมเสียงกบเป็นหมูเลยวะ
นอนเนาะ
อืม
ออกมาจากคอหมูหรือเปล่า
พูดยังไงให้เหมือนล้อตัวเอง
มา เสร็จตามแล้วนี่กล้ามใหญ่แล้ว
ใช่ไง
เดี๋ยวเราถือขวานเลย
โอเคอยู่กันคนละฝั่งนะ ต้องเล็งไว้ตรง นี่คืออะไรเสียงเครื่องทำงานเหรอ
แป๊บ
มันกระเด็นไหม เมื่อกี้เราเห็นมันฝรั่งดอกด้วย
เฮ้ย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 
อันนี้ตัวอันตรายอันนี้ตัวอันตราย ต้องใช้ความตี เพื่อความปลอดภัยทำไมเหมือนมันทะลุ trapdoor ขึ้นมาได้เลยอะเมื่อกี้ ใช่ปะ
แล้วก็วางนั่นแหละ
ให้เปลี่ยนเป็น slab อาจจะดีกว่าปะ
ลองเปลี่ยนเป็นสลับดู
หยุดหยุด ต้องเปลี่ยนพื้นให้มันก่อน โอ้ยทำไมค้าง แป๊บนึงนะ โอเคเข้า มา